ยาถ่ายแบบธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติมากเลย สวัสดีค่ะ มามามื้อนี้สาวกาฬสินธุ์อินเตอร์ยูทูบเบอร์ Germany นะคะ เดี๋ยวจะพามากินเชอรี่เปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วมากินเนาะ ใส่น้ำปลาใส่พริกผงแล้วก็ใส่ไอ้อะไรนะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผงนัวด้วยนะคะ เอามาเดี๋ยวสิพามากิน ใส่น้ำปลาแดกก็แซ่บด้วยค่ะ ใส่น้ำปลาแดกเลย อันนี้ของเราอยู่ที่บ้านเองนะคะ อยู่บ้านเฮาเอง เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วมาแล้วก็มานั่งเด็ดกินเลย อันนี้คือพวง พวงนี้อยู่ต่ำๆก็มี <laughs> นี่แหละ เดี๋ยวจะเฮ็ดแจ่วมากินกับ โอ้ย คักยังวะ ผู้ใดท้องผูก ผู้ใดหายาแก้ท้องผูกไม่ต้องไปหาเลย นี่มากินเลยนี่ เชอรี่เปรี้ยวเนี่ย รับรองว่าเข้าห้องน้ำ โอ้ย เข้าห้องน้ำประสาน <laughs> รับรองว่าเข้าห้องน้ำด่วนเลยอะค่ะ นี่เบิ่ง เบิ่ง สิเอาให้เบิ่ง อันนี้คืออยู่ข้างบนนะ ขึ้นไปกินบนต้นเลยก็ได้ พูดแล้วเปรี้ยวปากจังเลย นี่ดูเต็มๆตาเลยค่ะ นี่คือเชอรี่เปรี้ยว ที่จริงนะเชอรี่เปรี้ยวนะเขาจะเอาไปทำเป็นแยมนะคะ แยมทาขนมปังนะ เราไม่ค่อยมีเวลาหรอก ไม่ค่อยมีเวลาทำ แต่ก็เคยทำอยู่ ปีนั้นทำเยอะเลย ก็ไม่ค่อยมีใครกิน กินอยู่คนเดียว แต่เราก็ไม่ใช่ชอบกินหรอก พอทำเสร็จก็ไปแจกไปให้ญาติบ้าง แล้วเราก็กินบ้าง แต่กินไม่เคยหมดกระปุก แล้วก็ได้ทิ้ง อร่อยนะ ที่จริงถ้าคนชอบกินแยมทาขนมปังอะ อร่อยนะ ทำเอง ไม่มีสารพิษด้วย อ่ะ มาแล้วไปเฮ็ดแจ่วมากินเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ใส่เนาะบาดนี้ หาหม่องไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> นี่ เอาไว้ตรงต้นมาเลย อย่าร่วงนะคะ อย่าร่วงนะ นี่ มากินเลยเฮาบัดนี้ มาชิมเบิ่ง แซ่บบ่ เปรี้ยว เอาพวงตำๆ นี่ล่ะ เอาพวงตำๆ นี่แหละ แต่ถ้าจิ้มจั่งซี้นี่ มันบ่ติดเด้ค่ะ มันเป็น ไอ้เปลือกมันจะเป็นลื่นๆ นะ มันบ่ติดดอก แจ่วบ่ติด เดี๋ยวลองก่อนนะ เด็ดใส่ซะ เด็ดเอา เด็ดออกแล้วก็ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ไอ้ช้อนตักเอาดีกว่า <coughs> กินแบบนี้แล้วดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำตามมากๆ รับรองว่า ยาถ่ายไม่ต้องถามหา แซ่บ เข้ากันมาก แจ่วก็เป็นไอ้ ทั้งนัว ทั้งหวาน ทั้งมีน้ำปลาร้า ทั้งมีไอ้หยังล่ะ น้ำปลา น้ำปลา อันนี้ก่อน กินไอ้หกเจ็ดลูกนี่ค่ะ พอแล้ว แซ่บแซ่บ ส้มอยู่ แต่ว่าแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บอีหลี เฮ็ดแจ่วลงมากินกับแซ่บ นี่ล่ะ คือเห็นนี่ล่ะ พอดีมีต้นหนึ่งอยู่บ้านเนาะ ก็พอได้เด็ดกินอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็ เรื่องเชอรี่นี่ล่ะ มากินกับแจ่วให้เบิ่ง <laughs> มาชิมให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด รสชาติของเชอรี่เปรี้ยวนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ